สวัสดีครับ กินเที่ยวกับน้าอั๋นนะครับน้าอั๋นพามาทำบุญนะวัดนี่ผมมาครั้งแรกเลยผมไม่รู้นะครับ มีพี่ ท่านหนึ่งที่ลานกลางเต็นท์บอกนะฮะเป็นวัดถ้ำบาดาลอำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะใครจะมาไหว้ขอพรลองมาดูครับผมบอกเลยนะวัดสวยมากครับ นี่ ผมมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อยู่จะอยู่เนี่ยลึกหน่อยนะครับ เป็นทางดินทาง ขึ้นมาในหุบเขาเลย นะ พระพุทธศรีมงคลชัยนะครับ
มีมีหลายประตูค่ะดันด้านหลัง ดึงได้
เดี๋ยวโมลมพัดอ่ะ มีธูปนะมีชุดบูชานะมีดอกไม้นะครับ ก็ เลือกเอาได้เลยนะฮะ อืม
ไปไหว้พร้อมกัน
ลมแรงจังเลยวันนี้
ติดไหม ไปค่ะ ต้มยัง ต้มแล้วต้มต้มแล้วอยู่ไปค่ะเดี๋ยวแม่เดินไปเออไปสั่งเลยไม่จ่ายตังค์กัน
โอ้ได้แล้วครับได้นะ
เดินตามไป ไป ไปเอาอะไรสั่งเดินไป นี่แหละที่ไม่สั่งเพราะไม่มีตังค์
อืม
ข้างหลังนั้นก็จะเป็นอีกถ้ำหนึ่งถ้ำภูคีวก ถ้ำภูคีวกถ้ำบาดาลแล้วก็ถ้ำขึ้นได้หมดทุกถ้ำ
อ๋อขึ้นได้แต่ถ้ำบาดาลใช่ไหมพี่ อ๋อ
แต่ว่าถ้ำถ้ำที่แบบกว้างที่สุดจะเป็นถ้ำบาดาล
อืม
แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับองค์ปู่องค์ย่าชายข้างในจะมีหลายอย่าง
หลวงปู่
เที่ยวได้หมดเลยในในถ้ำหนึ่งวัน คนจะเยอะเสาร์อาทิตย์เหรอคะ ใช่ส่วนมากจะเป็นวันหยุดนะคะถ้าถ้าวันปกติส่วนมากจะเป็นวันหยุด วันนี้ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เรียบร้อยค่ะอเมริกาโน่น้ำผึ้ง
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง นี้เป็นก๋วยเตี๋ยวก็มีขายนะครับ
ข้าวก็มีนะคะ
ผมเอา
มะละกอมะละกอยี่สิบบาทจ้ะ ลูกใหญ่ลูกเล็กสิบบาท ห้าบาทเอาไปเลย สิบบาทห้าบาทเอาไปเลย
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมาม่าต้มยำน้ำใสมีหมดนะครับ กะเพราหมูสับก็มีนะครับ
ไม่พริกป่นพริกป่น
นี่กินมาม่าต้มยำ หมูนะ
จะไปเอาอีกอันหนึ่งมาพริกป่นนะ
ที่วัด ทางด้านนี้ก็จะมีถ้ำมงคลเจริญสุข นะปู่ชีวก โอมันพัฒนะครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เลขอะไร หกเก้าเจ็ดครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆกันนี่ ครับ เราก็มาถึงลานเทพสวนนันทวันนะฮะ ก็เดินเข้าไปไหว้กันนะครับ มีผ้าแดงผูกนะครับ นี่ ปู่เวท
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ มีชุดบูชา
ค่ะ
จุดนี้ก็สวนนันทวันนะคะ วัดถ้ำบาดาลจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่กราบไหว้นะคะสักการะเอ่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณกายยักษ์แล้วก็กายมนุษย์ค่ะเป็นจุด
อืมนี่ที่เรียกร่างร่างมนุษย์เองใช่
ใช่ค่ะถ้าร่างมนุษย์จะอยู่ด้านบนนะคะ
อืม
ค่ะสำหรับอ่าเราจะจุดธูปนะคะขอพรจากด้านล่างก่อนนะคะสำหรับด้านบนนะคะก็อ่าไม่ได้จุดธูปนะคะก็จะมีแค่ดอกไม้มีบายศรีปกติค่ะบูชา
ครับผม
ค่ะ
อ่านี่ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่
ใช่ค่ะเลือกได้นะคะอันนี้จะเป็นชุดละหนึ่งร้อยบาท
ธูปยี่สิบดอกไม้ยี่สิบผ้าแดงยี่สิบอืม
ก็จะมีผ้าแดง หนึ่งชุดนะคะมีผ้าแดงให้หนึ่งผืนนะคะผ้าแดงนี้นะคะไม่ได้เป็นการทำบุญนะคะแต่ว่าผ้าแดงนี้เป็นการฝากดวง
อืม
นะคะก็คือเราจะให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเรานะคะหนึ่งชื่อต่อหนึ่งผืนค่ะ
ครับ
เราสามารถบูชาเพิ่มเติมได้อย่างเรามาเป็นครอบครัวใช่ไหมคะเราสามารถบูชาแค่หนึ่งชุดนะคะแล้วก็บูชาเป็นผ้าแดงเพิ่มเติมค่ะอันนี้ก็เป็นการแนะนำนะคะขึ้นอยู่ที่ผู้เสียบุญว่าสะดวกแบบไหนนะคะ
ครับอ่ะเอานี่
เอาชุดเนี่ยชุดเดียว
ค่ะ สาธุค่ะ ฝากกระดาษด้วยนะคะ
เอาไปโทร
เขียนนยายด้วย
เราเสร็จคืออันนี้ถวาย มาลูกอ้อมไปนู่นเลยลูกมา
เอาไปไหน
เรา
อ๋อลงมีบันไดลง
ลงใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงทางนี้แล้วก็วนไปขึ้นบันได
ได้ เนื้อวิวเขาล้อมรอบเลยนะฮะอยู่นี่นะครับท้าวเวสจะหันหน้าไปทางอ่าด้านภูเขานะ นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกเรานะ เพราะ เสาร์อาทิตย์ที่คนเยอะมากนะครับ
ค่ะซ้ายไปขวานะคะ
อืม
อีกหลายกระสอบเลยอะค่ะ เพราะว่าต้องต้องต้อง
อ๋อต้องเก็บใช่ไหมครับ
ต้องเพิ่มค่ะ อันนี้เราจะไป อันนี้ขอพรกับพระอาจารย์นุชนะคะ
รถก็สามารถมาจอดข้างหลังได้เลยเนาะ
จอดตรงนี้ได้เลยนะคะ ขึ้นมาจอดบนนี้ได้เลยค่ะ
ครับมาจอดลานได้เลยถ้าใครมา
ใช่ค่ะ ค่ะขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาแล้วก็จอดตรงนี้เลย
จะได้ไม่ต้องเดินไกล
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เราจะเป็นการตรงนี้นะคะ ลมมันแรงมาก
อืม อืม
สำหรับองค์ปู่การนุชก็เช่นกันนะคะ สวดบทสวดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอ่ยชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิดนะคะ จ้องมองที่ดวงตาของท่านนะคะ วันนี้ลูกตั้งใจขอเรื่องใดสิ่งใดนะคะ ให้เราอธิษฐานขอหนึ่งข้อค่ะ
โอ้นี่เป็น เทพทันใจ
ค่ะเทพทันใจ
นะครับมาขอพรได้นะครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นไปเลย เอาหน้าผาก
อ๋อหน้าผากแตกก็
เอาขอพรเลยใกล้ๆ ไหนๆมาแล้วก็ถ่าย ขายของใช่ไหม
ก็คือเอาพันเป็นกลวยนะ
อ่าน้องจับนะ
สองใบใส่อย่างนี้เลย
จ้ะ มือไม่ทูบนะ
อ่า ขอพรท่านนะ
ท่านเลยจ้ะ บอกเป็นที่ว่าน้องทำอะไรค้าขายบอกท่านเลยเอาหน้าผากแตะนะแล้วก็ บอกเป็นจำนวนเงินที่น้องต้องการเหมือนเราขอเงินพ่อแม่
อืม
นะเสร็จแล้วเดี๋ยวพูดตามพี่นะ ลูกขอให้การเงินเปิด
ลูกขอให้การเปิด
ดวงชะตาเปิด
ดวงชะตา
ชีวิตเปิด
ชีวิตเปิด
ลูกจะนำเงินไปสร้างบุญกุศล
ลูกจะนำเงินไปสร้างบุญกุศล
สร้างกรรมดีต่อไป
สร้างความดีต่อไป
ขอเทพทันใจ
ขอเทพทันใจ
จงประทานพรให้ลูก
จงประทานพรให้ลูก
มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ
มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ
เหลือใช้ไม่ขาดมือ
เหลือใช้ไม่ขาดมือ
ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง
ทำมา ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง
ไม่หมดไม่เจ็บไม่จน
ไม่หมดไม่เจ็บไม่จน
สำเร็จ
สำเร็จ
จะนำกล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี
จะนำกล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี
มะพร้าวอ่อนหนึ่งลูก
มะพร้าวอ่อนหนึ่งลูก
พวงมาลัยมะลิหนึ่งพวงมาถวาย
พวงมาลัยมะลิหนึ่งพวงมาถวาย
สาธุสาธุสาธุกลับไปขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองภายในสามวันเจ็ดวันนี้
สา
ค่ะ เลือกไว้บ้างนะ
ธุช่วยจำด้วยนะ
นะ